ฉันต้องการตูดนาย
อาจจะเป็นตูด
อืมอืม
น้ำเขียว แล้วก็พนม เอาอาวุธใส่ให้มัน
โอ้โห
กูเอาเหล็กกล้าคุณเหล็ก
เกิดการต่อสู้กันนะครับเนืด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 
เออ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 มามา
เฮ้ยเรามาสู้กันวะ
เออเออ
สู้กัน ตายแล้ว ไอ้ยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะซ้ำ
เอาไปเอาไป
ไอ้เจ้ากระโปรงหัว ไอ้เจ้าเขาลึกดาบไม่พบ ดาบมีโคตรกาก
ตอนนี้ไม่คิดเป็น
พร้อมแล้ว
เก็บตอนนี้ไม่คิดเป็นจะต้องต่อสู้กับพวกของเวท
ได้ไอ้จะเป็นตัวยัง
ไอ้โกเลม
บอ เขาต้องสู้ไอ้นั่นก็ลืมตื่นพร้อม
แต่ว่าถ้าผู้ที่แปลงแล้วเป็นไอ้โกเลมนะอาจจะบางทีก็สามารถเปลี่ยนนกโกเลมได้ มา เดี๋ยวไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวนึง
อืม อืม ไปที่แอปมันท้อง
เออ
อ๋อ
โปรทอติดซา ซึ่งไอ้โปรทอติดซานะมันใช้ได้แค่ที่ไอ้โกเลมเท่านั้น เขาเขา
ไอ้เจ๊จะแบ่งร่างเป็นไอรอนโกเลมนำ
ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นไอรอนโกเลมหมวกแตกเนี่ย เข้าใจป่ะ
ไอ้เจ๊อยากเป็นคือเจ็ด
อยากรู้ป่ะว่าเป็นยัง
นี่แหละไอรอนโกเลม พร้อมปะพร้อมเอ้าเพชร ให้เป็นเกมโม่ อืมอืมอืม
อันนี้มาฟังทางนี้อันนี้ฟังทางนี้
อืมอืม
เอ๊ะ
ไม่ได้ยักตีช่วย
เล็ก
ไป
แค่นี้
มาเลยเพชร
แจ็คเรือ
อืม
แจ็คเรือดึง
เอา อืมเดี๋ยว
แจ็คแจ็คเอาไปหากระดูก อยากได้กระดูก
กระดูกน้ำเจ๊กดื่มเลย
เอามาให้นี่
เฮ้ย มึงเสื่องกูอะ เอา น้องหมาไทเกอร์ เอาน้องหมาไทเกอร์กูฆ่าน้องหมาไทเกอร์กู ฆ่าน้องหมาไทเกอร์กูอย่าง น้องหมาไทเกอร์ น้องหมาไทเกอร์กูซื้อมามักแพงๆ กูตกมาสิ เอามาเลยครับลูกน้องเอามันเลย สู้มัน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  สู้มัน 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 มัน นี่ซ้ำศพ
เอาของเพชรมาคืนมา
ไม่ได้เอา
มี หมวกเล็ก
เอา
หมวกเล็ก
มะม่วง